ทีนี้ถ้าพูดถึงในเรื่องของการประยุกต์ใช้ทางด้านธุรกิจนะครับ อันดับแรกเลย ในหนึ่งพฤติกรรมที่ตอนนี้เนี่ยคงจะปฏิเสธไม่ได้ นะครับว่า มันมีอิทธิพลต่อความคิดของคนมากๆก็คือในเรื่องของ digital marketing ในเชิงของ digital marketing เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เขาใช้เพราะว่าพฤติกรรมของการที่ถือ คนเนี่ยใช้โทรศัพท์มือถือมากยิ่งขึ้นพอใช้มือถือมากยิ่งขึ้นปุ๊บเนี่ย Data มันก็จะถูก generate เพิ่มขึ้นมากเกือบจะตลอดเวลา นะครับแล้ว Data พวกนี้เนี่ยมันมาจากไหนบ้างมันมาตั้งแต่หยิบมือถือขึ้นมาคุณใช้มือถือยี่ห้ออะไร นะครับคุณใช้โน้ตบุ๊กใช้เวลาไหนใช้ช่วงเวลาไหนใช้ที่ไหนหรือแม้กระทั่งบิลบอร์ดเองเดี๋ยวนี้เนี่ยคุณเดินผ่านบิลบอร์ดตัวที่มันเป็นหน้าจอ touch screen เนี่ยเขาก็เริ่มเก็บพฤติกรรมคุณละเขาดูว่าตอนนี้เนี่ยหน้าคุณยิ้มอยู่หรือเปล่า คุณเป็นผู้ชายผู้หญิงอายุประมาณเท่าไหร่น่าจะเชื้อชาติอะไร นะครับพอเขาเก็บปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเลือกเอามาโชว์ว่าไอ โฆษณาที่คุณน่าจะสนใจเนี่ยน่าจะเป็นโฆษณาประเภทไหน ทีนี้จากโดยปกติเนี่ยพอคุณหยิบมือถือขึ้นมาสิ่งแรกที่คุณเข้าเดี๋ยวนี้เนี่ย ก็คือโซเชียลมีเดีย หรือว่า Line หรือว่าเข้าไป Google เพื่อ search หาข้อมูล หรือว่าเข้าไปที่ Google Map เพื่อหา navigation หรือเปิด YouTube พวกนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ คนเริ่มใช้ เป็นอันดับแรกหลังจากหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา พอเข้าไปเสร็จปุ๊บเราก็จะเริ่มเห็นบางทีเราก็จะเห็นโฆษณาบ้างบางทีเราก็จะเห็นคอนเทนต์ search ปุ๊บเจอรีวิวตามเว็บไซต์ต่างๆตาม community เว็บไซต์ตามพันทิปตามแหล่งข่าวต่างๆแล้วคุณก็ไปหาข้อมูลเพิ่มหลังจากนั้นเนี่ยคุณอาจจะซื้อโดยผ่านไปที่ตัวเว็บอีคอมเมิร์ซเองก็ตามหรือว่าคุณเดินไปที่หน้าร้านเพื่อซื้อของ นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะเก็บข้อมูลคุณแล้วก็จะส่งข้อมูลโฆษณามาหาคุณไม่ว่าจะผ่าน SMS ก็ตามหรือว่าผ่าน พวกอีเมลต่างๆนะครับ ซึ่งพอเรารู้พฤติกรรมแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะไล่เก็บข้อมูลพวกนี้นะครับเพื่อที่จะเอามาสร้างคอนเทนต์ที่มันน่าสนใจนะครับ ทีนี้ ในการสร้างคอนเทนต์ที่น่าสนใจเนี่ยถ้าเป็นในรูปแบบของโฆษณาก็จะเรียกว่าเป็นแคมเปญ หรือว่าจะเป็นพวก Marketing Campaign แคมเปญจับฉลากลุ้นโชคของรางวัลอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยมันมีวิธีการมันมีแบ่งเฟสเหมือนกันก็คืออันดับแรกก็คือ pre campaign คือก่อนที่แคมเปญจะเริ่มใช้ในการศึกษาวิจัยพฤติกรรมค้นคว้าหาว่าตอนนี้ภาพรวมของตลาดเป็นยังไงคู่แข่งทำอะไรยังไงกันบ้างคู่แข่งพูดอะไรบ้างมี advertising ตัวไหนที่คู่แข่งใช้แล้วมัน success ไม่ success ยังไง เอามาดูว่ากลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยน่าจะเป็นใครมีพฤติกรรมยังไงเอามาดูว่าตอนนี้เนี่ย เราควรที่จะ ตั้งงบประมาณที่จะลงในแต่ละสื่อในแต่ละช่องทางมากน้อยแค่ไหน เอามาดูว่าเราควรจะออกแบบคอนเทนต์มันในรูปแบบไหนเพื่อที่จะตอบโจทย์ลูกค้าในแต่ละกลุ่ม พอทำเสร็จปุ๊บเนี่ยเรา launch แคมเปญออกไปเรายิง ad ออกไปนะครับเราก็เข้าในสู่ phase ของช่วงแคมเปญช่วงแคมเปญก็คือช่วงเวลาที่เราต้องจับตาดูพฤติกรรมผู้บริโภคว่ามันเกิดแง่มุมในเชิงลบไหม บางทีเรายิงโฆษณาไปปุ๊บคนเอามาด่าคนบอกว่าเฮ้ยมันไม่ถูกต้องคนไม่ชอบ เอามาโพสต์ในพันทิปตรงนี้เราก็ต้องรีบจับเทรนด์ของตลาดให้เร็วเอามาดูพฤติกรรมให้เร็วแล้วก็เอามาปรับหรือบางทีถ้าเรายิง ad ตัวนี้ทำเป็นคลิปยิงผ่าน YouTube ยิงแล้วยอดวิวไม่ขึ้นเราเอามายิงผ่าน Facebook ดีไหมหรือว่าเราควรจะซื้อ ad หรือเปล่าพวกนี้ก็คือสิ่งที่เราต้องจับตาดู นะครับเพื่อที่เอามาปรับกลยุทธ์ให้มันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น หลังจากนั้นพอจบ เราก็จะผ่านไปสู่ phase ของที่เรียกว่า post campaign นะครับ post campaign ก็คือการที่เราเอามานั่งวิเคราะห์ว่าแคมเปญที่ผ่านมาผลเป็นยังไงบ้างมันดีไม่ดียังไงเราทำอะไรผิดพลาดเพื่อที่ว่าเราจะได้เอามาสรุปว่าท้ายที่สุดแล้วถ้าเราจะดำเนินการต่อเราจะทำกลยุทธ์ต่อหรือว่าเราจะยิง ad ครั้งหน้าเนี่ยเราควรที่จะ ปรับกลยุทธ์เรายังไงบ้าง ซึ่ง โดยปกติการยิงแคมเปญนะครับโดยปกติแล้วเนี่ย ก็คือเพื่อทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้น แน่นอนอยู่แล้วทำให้คนรู้จักแบรนด์ พอคนรู้จักแบรนด์ก็จะมียอดขายหรือว่าทำให้คนเนี่ยทำอะไรก็ตามตามจุดประสงค์ของเราที่เราต้องการทำถ้าเป็นพวก non-profit organization ก็เพื่อสร้างการตระหนักรู้อะไรต่างๆเช่นโฆษณาของสสส.ที่เวลาเขาพูดมาถึงเรื่องเลิกเหล้าพูดมาถึงเรื่องของการออมเงินอะไรต่างๆพวกนี้เป็นจุดประสงค์ของแคมเปญ นะครับหรือว่าถ้าเกิดเป็นในเชิงของยอดขายทำให้รู้จักของผลิตภัณฑ์สินค้าตัวใหม่ๆที่ออกสู่ตลาดมากยิ่งขึ้น หรือว่าถ้าเกิดว่าจะเพิ่มยอดขายอย่างเงี้ยบอกว่ามีแคมเปญเนี้ยมีสินค้าลดราคาหรือเอาไปทำอะไรต่างๆพวกนี้ต่อพวกนี้ก็จะเป็นในเรื่องของจุดประสงค์การใช้งาน แต่โดยปกติ ในการทำโฆษณาลักษณะประมาณนี้เนี่ย นอกเหนือจากการตระหนักรู้แล้วเนี่ยยังเป็นลักษณะของการรักษาฐานลูกค้าเก่าอีกด้วย เราก็เอา Data ตรงนี้เข้ามาใช้เพื่อดูพฤติกรรมและดูว่าถ้าจะทำให้ลูกค้าเก่าเนี่ยยังคงเป็นลูกค้าของเราอย่างต่อเนื่องเนี่ยเราควรที่จะทำยังไงบ้างโดยแคมเปญตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นลูกค้าใหม่เราก็จะเรียกว่าเป็นเรื่องของการทำ acquisition ก็คือการหาลูกค้าเข้าสู่แบรนด์เพิ่มเติมแล้วก็ ทำการสร้าง awareness ทำการ บางทีก็จะมีเรื่องของการเปรียบเทียบกับคู่แข่ง บอกว่าของเราดีกว่าเจ้าอื่นๆยังไงบ้าง หรือว่าในเรื่องของการที่ทำให้เกิดการความรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะเอาสินค้าเนี่ยมาใช้เป็นครั้งแรก อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการทำ acquisition นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอลูกค้ามาเป็นลูกค้าของเราแล้วเนี่ยเราก็จะเก็บพฤติกรรมเขาเพื่อเอามาศึกษาว่าทำยังไงที่จะทำให้เขาซื้อซ้ำทำยังไงที่ทำให้เขาซื้อเพิ่ม เอามาดูว่าสินค้าชิ้นนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าลูกค้าที่มีพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยเราจะหาลูกค้าที่เป็นลูกค้าชั้นดีของเราได้จากที่ไหนเพิ่มเติมอีก นะครับ แล้วก็ ทำยังไงที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยในหนึ่งตะกร้าเนี่ยมีแนวโน้มที่จะซื้อของมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย อีกเฟสหนึ่งก็คือในเรื่องของการ เรียกว่าเป็นการ re-engage หมายความว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าบางคนเนี่ยเลิกใช้สินค้าเราไปแล้วไปใช้ของคู่แข่งทำไงถึงจะดึงเขากลับมาหาเราได้ ทั้งหมดตรงนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นการทำ CRM คือ Customer Relationship Management นะครับ ซึ่งในระหว่างนี้มันก็จะมีการเก็บข้อมูลตลอดเวลา เพื่อที่เอามา craft campaign ที่ถูกต้อง ซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยในการทำแคมเปญในการยิง ad เนี่ยเราทำแบบเมื่อก่อนไม่ได้ละ คือ mass communication เรายิง advertising ตัวเดียวแล้วเราก็คิดว่ามันจะตรงกับ target ลูกค้าทุกคน บางทีมันไม่ได้ บางทีต้องเลือกว่าอันเนี้ย ad ตัวเนี้ยเราต้องการจะยิงเพื่อที่จะ target กลุ่มคนผู้สูงอายุ อันนี้ที่จะ target กลุ่มคนที่เป็นคนรุ่นใหม่ นักศึกษามหาลัย คุณแม่ลูกอ่อน หรือว่าพนักงานบริษัทนะครับ เราก็ต้องเลือก target กลุ่มของเรา พอเลือกเสร็จปุ๊บเนี่ยบางทีเนี่ยแค่นี้ไม่พอ บางทีเดี๋ยวนี้เนี่ย การยิงแคมเปญเนี่ยยิงแบบตอบโจทย์ลูกค้าในแต่ละคนเลย คือรายบุคคล ดูว่าในแต่ละคนเนี่ยมีพฤติกรรมยังไง แล้วก็ทำแคมเปญหรือว่าคอนเทนต์ที่ตรงกับความต้องการความสนใจของเขาได้โดยตรงนะครับ